ครับผม วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาหามะข้อ พอดีมาจังหวัดศรีสะเกษ มาจังหวัดศรีสะเกษนะ มีทั้ง EP ไทย EP ลาว มาเก็บมะข้อนะ ภาษากลางน่าจะบอกมะค้อแหละ เดี๋ยวเราจะพามาขึ้นเหมือนกัน หน้าตาเป็นไงไปดู เด็กๆ ใครเคยกินหรือว่าใครไม่เคยกินก็มาลองดูครับ มันหน้าตาเป็นไป ไปเลย สวยแล้ว ร้อน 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 นี่คือต้นมะค้อ มะค้อ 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 มีลูกมัน นี่มะค้อ อ๋อ เนี่ย โอเค เนี่ย ดูมัน เดี๋ยวให้กินให้ดู จะหวานไหม หวานเจี๊ยบเปล่า เนี่ย หวานเจี๊ยบ ไป เดี๋ยวไปขึ้นเลย จะรอดเลยเนี่ย มันจะร่วง รอดู เฮ้ย มีอะไรสู้ เดี๋ยวตกใจนึกว่างู ไม่มีอะไรทำอะไรฉันได้
อย่าร่วงนะ
เออ ขึ้นมาโลด เอาเชือกนี่ผูกย้อนลงไป มีสองกระสอบอยู่ ทำเป็นหาวเด้อ ไปทางไกลอยู่เด้
FC สงสัย FC มานะ FC มา ไม่ใช่ว่ามันจะมากระทืบ
เออ อุตส่าห์ถ่ายคลิปว่าเก็บ
เหี้ยลงก็ไม่ได้ ทำไมตอนขึ้นมันไม่สั่นวะ ตอนลงมันสั่นวะ หายแล้วกู มา ได้มาแล้วเนี่ย
เอา
แค่นี้ก็เอาละ
เอาไปโชว์ดิ ถ่ายลงโชว์ ไม่โชว์ไม่สำเร็จ
แค่นี้ก็เอาละ นี่ทุกคน
อันนั้นไม่สำเร็จ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง
ไปฝากที่ศรีสะเกษด้วย เดี๋ยวไปฝากที่ศรีสะเกษด้วยบอย ตรงนู้นยากไปเยอะอีก เขาถามกินแต่หมากค้อ หมากค้อ โอ๊ย อย่างว่าแหละ มีอยู่ต้นเดียวในบ้าน
แต่แล้วกูจะลงไงวะเนี่ย นี่มะค้อ ไปไหนหมดวะ อ้าว เหี้ยเหยียบ นี่มะค้อ มะค้อ นะ อันนี้ขึ้นเอง ขึ้นเอง ดู ชิม นี่เดี๋ยวน้ำพริกมา นี่ดู อุ้ย สีออกเหลืองๆ นะ เหลืองๆ นะ มี 2 เม็ดด้วยนะอันนี้ อื้อหือ น้ำลายแตก เออ มันเปรี้ยวเนี่ย
เจี๊ยบ
โอ้ย เจี๊ยบ ตาย โอเค ลาเท่านี้แหละ เจอกันรอบหน้า ไปละ สวัสดี บ๊ายบายครับ
ตาบอกว่าหวานเจี๊ยบบอกตาย